ตอนนี้น้ำมันแห้งลงหลายครับฝนตกมาแห้งๆนี่ผมคิดว่า ปลามันจะง่อมเนาะ
ปลาบืนครับปลาบืน ปลาข้อบืน อุ้ยอุ้ย อุ้ยดุกดุกดุก เต้ยพ่อตรงนี้พ่อซักก็ มันออกปากคอมาก
น้ำลาย
เต็มกำมือครับโอ้โหเต็มกำมือครับ
สวัสดีครับเต้ยบ้านนอกครับ วันนี้พาทุกท่านมาหาว่านแห อยู่ตามห้วยนะครับเนาะห้วยนี้เป็นห้วยที่เราเคยมายกสะดุ้งเนาะ ตอนนี้น้ำมันแห้งลงหลายครับฝนตกมาแห้งๆนี่ผมคิดว่า ปลามันจะง่อมเนาะมันจะมาง่อมตรงนี้ครับ ตรงนี้มันจะเป็นปากทางน้ำไหลขึ้นไป อ่า ถ้าเกิดน้ำมันน้ำห้วยมาแห้งมันก็จะล้นเข้าไปเนาะ จะเป็นคลองน้ำครับทางนั้น ปลามันก็จะมาออกกันทาขึ้นอยู่บริเวณนี้แหละเดี๋ยวเรามาหว่านแหลองเบิ่งนะครับ เพื่อมันมีป่าอยู่แถวๆนี้ครับ
ปลาบืนครับปลาบืน ปลาข้อบืน เอาจนได้ เฮ้อ ปลาบืนปลาบืน หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม บืนมาพอดีครับ โอ้ยสวยอยู่ดินี่ เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ขันบ่ข้านแหนี่ออกไปได้นี่ใครอยู่ห่างห่างแหไว้ เออหนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม มันขึ้นมาหอดสูงผิดแล้ววะ หาเบิ่งอีกก่อนครับ หามีตัวใหญ่ น้ำมันไหลลงอุ้ยอุ้ย อุ้ยดุกดุกดุก ปดุกครับปดุก ดุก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  โอ้ สวยสวยสองแต้มสองแต้ม อู้ดุกใหญ่ โอ้ปดุกมันไปไปได้แล้วบ่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวครับ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ ดุกหน่อยจะปักมือ นี่ดุกใหญ่ครับนี่ โอ้สามแต้ม มัน หรือมันขึ้นไปทางผุนครับทางผุนก็จะเป็นคลองน้ำขึ้นไปด้วยนะ นี่ครับ น้ำมันหล่นมานี่ ปลามันก็จะขึ้นมาเทิงผีละผมว่า ซุมมันขึ้นมาได้ก่อนหน้านี่ ปลามันจะขึ้นคลองนี่ครับนี่เนาะลองน้ำนี่ มาอยู่ มาอยู่แอ่งนี่แหละ นี่ใบไม้เต็มติ่งดุกดักดุกดักอยู่เพราะว่ามันบืนตอนฝนตกแห้งๆครับนี่ บืนมาหลายตัวแล้วนี่ กลัวเขาจะมาหอดก็คือฝนเศร้าแล้วเนาะ ดึงปก ปกเอาแล้วก็ให้พ่องุ่ม ไหลงุ่มเอา มันมีแท้ล่ะปลาดุกตัวนึงอยู่เทิงๆพี่เนาะ มันจะบืนมาตั้งแต่ฝนตกแห้งๆปุ่นละลงมาในนี่ ซุ่มขึ้นบ่ทันมันเกิดค้างอยู่นั่น นั่น นั่นนั่นตามแล้ว ตามแล้วเอาได้บ่ทันแล้ว
ไหนเนาะเนี่ยนะ เนี่ยครับอุดรว่าไม่รู้เลย
แต่มันบ่ลงพอไม่แห่ ยามันออกเบิดเดี๋ยวอยู่เฮาก็บ่ได้เน็กตีนเน็กหยังพร้อมดิน่ะ
เอาไปฝุ่นไล่ออกไปฝุ่น ไปเลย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  ฝุ่นมันจะได้แห่บ่ ไม่แห่ไม่แห่
สุดแล้วเฮาเอาปลาบ่ได้ครับ ทั้งหญ้าทั้งน้ำมันก็ไหลมาเพิ่มขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นแล้วปิงก็หลายพร้อม ได้แต่ปลาบืนน่ะสี่ตัวเนาะปลาดุกสามปลาคอหนึ่ง ตอนฝนตกใหม่ๆนะปลางอมขึ้นหลาย เอามา จับออกได้ตัวหนึ่งซุ่มนั้นหนีไปเลย เอาพากันมาล้างตัวอยู่สาครับมันนั่น น้ำลาย <laughs> เอาเอา ครับมือแรงพุ่นแล้วเขาไปหาไต่กบตอนนี้ก็ ท่าค่ำนะครับ
อย่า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 
น้ำหลายเลยอยู่สา
เบิ่งเบิ่ง
ฝนตกมาเทีเดียว
โอ้ ล่างออกถูออกถูออกดีดี น้ำแข้งน้ำขาเออ
ข้างล่างนี่สวนในทุเรียนนะครับปีกว่าๆแล้ว บ่งามปานใดดอกนะ ว่าป่ามันดินหลายตัวอยู่ดิเนี่ย
โอ้แม่นอีหลี
ปลาหยัง
ปลาอยู่ทางในนี่
มันเข้าไปหรือออกมา
ปลาค่อตัวนั้นนะ
ออกบ่ได้
ตายแล้วออกบ่ได้ เออนี่ ปาดออกใหญ่เลย มาแต่สาเฮาแน่นอน
มันสิออก
เอาเอาเลี้ยมาเลี้ยมา เลี้ยมานี่นี่หูวี่มานี่
ที่จับ ว่ามันงู คอป่ะ
เออคอ โอ้หลายตัวอยู่ตัวนะ
อัดเด้
เออ นี่ครับ
มันเป็นทอออกมาจากสาผมครับบัดที่นี้ ฮอกตะหูว่ามีทอตอนน้ำท่วมล้นสานี่แหละ
ปาดตายเลย
โอ้บ่ตาย <laughs> บ่ตายดินอยู่นั่น
ตัวนี้ สองตัว สามตัวแขนนี่เลย
อ่ะซุ่มซุ่มซุ่ม
ที่ที่ตัวบ่ต้องออกมันบ่ออก
บ่ออกว่ะซุ่มก่อนบ่
เจ้าแล้วมันทันใจบ่ได้
มันออกมาแย่กันนั่นแล้ว วายุป่าเสียไปใส่ในสาปาด โอ้ยแย่กันในปากท่อครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปาดว่าอยู่ว่าค้ำถึงหางว่าหางเอียงว่ามันเป็นงูที่แรกอ่ะ โอ้ยว่าอยู่ทุกปีป่าอยู่ในสาออกไปใส่เบิดมันออกนี่ด้วยนะ
ทันใจบ่ได้ อืม แม่น
เด็กน้อยว่าเขาจับปลาคอได้ยืนนี่
แม่นแม่นเอามาจากนี่แหละ
โอ้ยหอกตัวหูว่ามีทอครับ
โอ้นี่ตัวนี้โอ้ตัวนี้
อุ้ยอุ้ย
โอ้กลับมาแล้ว
เขาออกเขาลวก
เขาเขาเขาเดี๋ยวออกมา
ปลาเขาออกเบิดเลย ปีกายนั่นว่าอยู่บนเรือปลาคอเลย
ตัวนั้นมันทันใจมันดิ้นได้
ซุ่มนี่มันมันอยากออกมาพร้อมกันนะมันแย่กันครับ มันก็เลย ตายเบิดเลย หายใจบ่ออกแล้วบ่เพิ่น
เอ็มใส่กันนะ
แห้งคักอยู่ด้วยน้ำนะ
เอ็มใส่กันนะ มาแล้วหามันหาย ไปไปไป
ซุ่ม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 
ซุ่มซุ่มซุ่ม
ซุ่มซุ่ม
ซุ่มซุ่ม
อยู่ไส
เดี๋ยวเดี๋ยว มันขึ้นนี่เมื่อกี้นี่
ตัวใหญ่บ่ บ่บ่อน ใส่ดอกบุ จอเบิ่งข้างใต้พุ่นมันจะลงทางใต้พุ่นแหล้ว
ไปก็ แต่ว่าบ่ออกไปหรอก โอ้ ไปแล้ว
โอ้ยพ่อตกใหญ่พ่อซักก็ <laughs> มันออกปากทอมา
ออกปากท่อ
มันสิหลายดีในทอแต่ว่ามันอัดกันอยู่แล้วน้ำทางออกมานี่ โอ้ อันนี้ครับ เอาอยู่ปากทอออกสาเฮา โอ้มันไปหลายแล้ววะ ซุ่มซุ่มซุ่ม เอออยู่บ่อยู่
อยู่บ่
บ่อยู่
โอ้ยบ่ทัน
อ๋อ
คอคือกันนี่ โอ้ยตายไป ออกหมดคืนเลยนี่
ของตะล่นเที่ยเดียวนี่แหละวะ น้ำก็เลย ครับฝนตกส้นเทิงแล้วน้ำไหลมาตะโน่นแล้วมันมาขอนกันอยู่สา จากนั้น เมื่อสามันเต็มมันก็ล้นปากท่อระดับเทิงนี่ออกมาปลามันก็อยากออกครับบัดนี้ มันก็ไหลลงมาพี่ เนาะ น้ำไหลลงมาปลามันก็มาน้ำทอ บัดที่นี่มันออกออกปากท่อบ่ได้ครับ มันมาตันปากท่ออยู่สามตัว ดึงขึ้นมา <laughs> โอ้ ไปเอาปลาบืนนำห้วยก็ได้ครับ มาเอาอยู่นำสาเจ้าของก็หมานอยู่แต่ว่าก็บ่อยากได้มันบ่ได้ดอกนำสา แต่ว่าจำเป็นต้องเอาแล้วมันตายเบิดแล้วเดะครับ มันหายใจบ่ได้แหม อัดกันอยู่ปากท่อน้อยๆห้าโตแล้วโลด
ปลาตัวนี้ปะ
เดี๋ยวซาเบิ่งก่อน โอ้ยท่อแตกก็แตกคักแน่ เนาะ แตกรูนี่แต่ว่ารูนี่ออกบ่ได้เดี๋ยวมาออกรูพี้
แต่ว่าออกพอได้ดอกมันก็ออกเลยแหละแต่ว่าสมมติตาย ของกันนี่เลย ปลาตัวนี้ไปทางไหนวะ
เดี๋ยวซา เตะเบิ่งก่อน ลงไปตั้งแต่แล้ววะ
เอ๊ะเดี๋ยว
ถึกแล้วบ่
อืม อยู่ตัว
ถึกแล้ว
ตามคุณลึกเลยไปทำไม
เคียงแล้ว
เสียงนี่เนาะ เอ๊ะตัว
ปากท่อตั้งแต่พุ่นครับตั้งแต่เป็นสาเก่าพุ่นมันเคยเป็นสาเก่าแล้วเรามาขุดเนาะ ขุดให้มันกว้างขึ้นแต่ว่า บ่เห็นท่อนะแมคโครอาจจะเห็นแต่ว่าแมคโครก็บ่ได้บอกเราโอ้พุ่นน่ะปลาขึ้นเอ้ย โอ้ เอาให้น้ำเต็มให้นาก่อนค่อยเปิดทางพุ่นครับเพราะว่า เราจะเอาน้ำไว้ใช้นะ ปลาออกไปหลายเติบแล้วล่ะวะแต่บ่เป็นหยังให้ไปแพร่นำไร่นานี่ล่ะ เข้าสู่โหมดกลางคืนครับ โอ้ยสิมีกบให้จักโตบ่นี่บ่เห็นกบฮ้อง กบฮ้องก็ไปฮ้องอยู่ทางนาเขาเจ้า เขาเจ้าอั่น ดำนาแล้ว <laughs> ผู้ใดจะลงไปเอาได้ โอ้น้ำคือขุ่นแท้ครับ งมเบิ่งก่อน อุ้ยไปแล้ว โอ้ยฮอดไสแล้วล่ะ โอ้ย อุ้ย โอ้ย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 อยู่บ่ อยู่แล้วครับอยู่แล้ว นิ่งแล้วนิ่งแล้ว นิ่งไสน้อบาด มันนิ่งกลางป่ารกแท้ ไว้จะเห็น โอ้ย กบยังคือแค่เด้ เห็นตาครับ ตากบหรือตาเขียด มันบ่หมอบ บ่หมอบก็เขียดเท่านั้นแหล้ว เขียดอีโม่ดอก อุ้ยอุ้ยโดดอยู่กบกบโอ้ยนึกว่าตาเขียดกบครับ กบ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  ลงน้ำอีกแล้ว ได้เสยครับ <laughs> โอ้กบหน่อยกำลังไง อืมหนึ่งแต้ม ตัวนี้ตัวใหญ่คักเลยครับ จำมองมันอยู่ได้อยู่ แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันจะ เห็นตัวบ่ โอ้ เสียดายเด้ครับกบใหญ่กบใหญ่ เดี๋ยวผมเบิ่งใกล้ๆกัน ลงนี่ไหม ลงฟังได้ อาจจะฟังห้างนี่แหละ กบใหญ่เติบอยู่ตรงเลยนี่ อยู่นี่ละครับอยู่นี่ละ บ่ไปใส่ไกลดอก มันเนี่ยจะเลี้ยวเห็นหลังพุ่นละนี่ เดี๋ยวครับแย่งมันไกลๆกันหามันเต้นไป บ่เต้นไปใส่หน้าผมว่ามันลงนี่คักๆครับนี่ อยู่นี่ละนี่ สิหาบ่เห็น ใส่น้ออู้คุณครับเห็นแล้ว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 แต่ว่า มือบ่ว่างครับมือหนึ่งถืออันนี้ เห็นบ่ครับ <laughs> กึ๊บเนี่ยแต้มสองครับเนื้อสวยๆเนี่ย มาไต่กบก็แยกกันไต่ครับครับพ่อโอ้ยแนวใส่เป็นอยู่น้ำพ่อบนบานนี่ เดี๋ยวหาแนวใส่กันครับ คุบกบบ่ได้อีกเลยเนี่ย <laughs> ว่ามีแนวใส่เนี่ย มันอยู่เทิงคู่ครับบางใดนี่ แย่งมาตาเหลี่ยมเมาๆแต่ว่าลงทางได้บุ บ่ลงก็จะหมอบเทิงคู่นี่ละอุ้ยนี่เด้ โอ้ยว่าแม่นจะลงบ่ลงครับตัวตัวใหญ่ตัวนะ กึบอีกหนึ่งแต้มเนี่ยโอ้ เหลืองอุ้ยหุย นะครับ
ยังงามเถอะวะ
ห้องหลายอยู่ดิ ถ้ากบบ่ครับมันคือบ่หมอบ กบหรืออึ่ง อึ่ง <laughs> ป๊าดอึ่งคือตัวใหญ่แท้ อึ่งย่างครับ บ่เอาบ่เอา กบครับกบ กบอยู่ข้างทาง ตัวใหญ่คักอยู่ดินี่ อู้ ป๊าดกบเฒ่าพ่อ กบเฒ่ากบเฒ่า อย่างใหญ่เลย อู้ เต็มกำมือครับโอ้โห ใหญ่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  โอ้ตัวใหญ่กว่าหมู่ตัวนี้
อืม อืม
อีกหนึ่งแต้มครับโอ้ เอ้าสี่แต้มแล้ว
เดี๋ยวพูดนั่นเด้อ
ตากบครับอยู่ไกลเติบอยู่ โอ้ไปฮอดแล้วจะเดียวเห็นบ่ หกครับ เดี๋ยว ลองมาก่อนโอ้เห็นอยู่ โอ้มันไปเรื่อยๆครับ ตัวตัวใหญ่อยู่นี่ หมอบแล้ววะ ยังบ่หมอบครับมันเดียวเห็นอยู่ ลงไปเบิ่งครับ สงสัยจะหมอบแล้วล่ะ ว่าเห็นตาแล้ว แถวนี้แหละครับ ทรงจะตัวใหญ่อยู่ดิ ครบอ่ะ ดีครับอุ้ย บักใหญ่เลย บ่น้อยครับบ่น้อย เต็มกำมือครับโอ้โห ตัวดี อวดปูเลย <laughs> เอาหมานครับหมาน นี่ ทับตัวนั้นบ่วะ
ใหญ่กว่าแล้วเนาะ
ใหญ่กว่า
อืม
ฮะ
นี่ใช่เลย
โอ้ออกมาแต่ป่า
เฮ้ยมัน
อ่ะ กบเฮาครับกบประมาณเจ็ดตัวนี่แหละนะตัวใหญ่แน่น้อยแน่แล้ว แม่เบิ่งกระซัดได้ไหม นางลง
นี่มันจะเห็น
ไม่เห็นคือเก่า
เห็นเห็นเห็น
แม่
ก็ยิงไฟใส่ตัวเนาะ
กบเจ็ดตัว
เห็นเราดูนับดู
ไอ้ปลาทั้งปลาบืนทั้งปลา ปลาที่ออกสาเฮา <laughs> ปลาออกสาเฮาได้สี่ตัวปลาบืนได้อีกสี่ตัวนั่นปลาดุกตัวงามอยู่ หมานอยู่ดอกมือนี่ ทั้งของวัน
กบ เมนูปลาดุก ปลาดุกบืนครับ แกงร่อน
ปลาดุกแกงร่อน
มาเร็วเร็วเร็ว หนูคือบตี แป๊บนึงให้เพื่อนตีด้วย หยุด หามันกัน อย่าเพิ่งเนาะ
ใส่พริกไอ้ดิบมันใส่พริกนี่ไง
ตำบักถั่วนำ
ปวดอยู่แต่ว่าโคโลเกเรทำไง เฮาเฮาตอนมันท่วมเฮาบ่รู้จัก
อืม
เอฟ ซี ส่งของมาให้ครับแต่พี่พลคือเก่านะครับเนาะ พี่พลจะส่งของมา ส่วนหลายเป็นของใช้ละ มาให้
โอ้ยของใส่
โอ้ นี่
ของกินเพิ่นพุ่นน่ะ
โอ้ยของกินพร้อม ของเด็ก
ลิ้นจี่กระป๋องมีน้ำผลไม้ด้วย
เออ
ๆนะครับ
นี่กะทิ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
น้ำผลไม้โอ้ของใส่อีแม่ ว้าของใส่ประจำครัวอีแม่ตัวนี้
งอกกระป๋อง
<laughs> หาของประจำ
<laughs> ของประจำบ้านประจำครัว
ในครัวละนะครับเนาะ อืม
โอ้ย
ลิ้นจี่
น้ำปลา น้ำมัน
เออ
กะทิ
อันนี้
น้ำตาล ชูรสแล้วก็
เออ อันนี้ของกินของใส่
บอแมนอันนี้ลำไย
พริกไทยนะครับ คนอร์ โอ้ แม่นครบเบิดเลย
แล้ว
แม่นเบิดของใส่ในครัวเรือน
ขอบคุณหลายๆครับนะ
ขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณหลายๆอยู่ดีมีแฮงเด้อ
สำหรับ ของฝากมื้อนี้
อย่าเจ็บอย่าจนเด้อ สูงก็ได้
ครับผมพี่ธีรพลนะครับเนาะ
ร่ำรวยๆมีแต่ของที่มีประโยชน์เลย
โอ้ลิ้นจี่มันแตก
เอาอีหลากินใช่ไหมลูก
ตำเขียวว่อง
อืม
ว่าพี่เข้มเขียวว่องบ่ได้เด้อ ตำเขียวว่องคือกันเนี่ย
ลูกเศร้าแล้ว ไปแข่งนิดหน่อยแต่ว่าตำมันเดือด
<laughs> ลิ้นจี่กระป๋อง นะครับ โอ้เต็มเลย เอา
เออ
ของหวานชั้นดี
ใส่ดูซิมมันก่อนดู
<laughs> แม่แม่มักเลยดิลิ้นจี่
ให้ผู้ใหญ่ซิมก่อน
อ่ะเด็กๆบัดนี้
ตัวเด็กน้อยกิน <laughs> แซ่บเด้
สมบ่
หวาน
แซ่บบ่ กินน้ำแน่
ตำบักถั่วฝีมือพ่อครับ ตำแหลกๆเลยนี่
ตำ บ่มีแห้งตำ
อืม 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 สุดยอดอยู่ ไทยเป็นหอมครับ สุดละแกงร่อนเรา อืม หอมครับ
จะไปใส่
เยี่ยมมานี่อยู่ไปยัง
มื้อนี้ได้กิน
เออกินเลยลูกกินเลย
มันข้างอย่างนั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เมนูจาก
หนังยาว
ฝนนะครับ ฝนตกมาก็ได้แนวอยู่แนวกินหลาย
อยากกินต้มมึงได้กินปิ้ง
อึ่งเราได้กินแล้วนะครับ
อยากกินปิ้งบ่คืออยากกินต้ม
ก็เลยบ่ค่อยอยากอึ่งก็เลยลุยหาจับกบเมื่อคืนนี้
มาครับมา อยู่ง่ายเหมือนกัน
ปลามานำเนาะ เอาละครับกินข้าวนำกันบัดทีนี้เนาะ เรียบร้อยแล้วแกงร่อน
แกงร่อน
อื้อหือปลาดุกใหม่ๆมาได้อจ้า
แกงร่องแกงแกงร่อนนะ
กินข้าวง่ายน้ำกันมื้อนี้
แกงร่อนปลาบืนบ่
ปลาบืนไปหลายคัก
ปลาบืน
แต่ว่าเราเอาได้แค่นี้ซื่อนะครับ
กบไก่
กบไก่
ที่เหลือ
ปลาบืนกับกบไก่
ฝนตกมาบืนมากินเนาะ
เหลือไว้ ก็ปล่อยมันได้ไข่ได้หยังแล้วเนาะ หลายคักอยู่
อึ่งบ่พากันเอา
เอาแต่พ่อได้กินเนี่ยอิ่มตาครับไป
อึ่งกินแล้วเดะ อึ่งก็เลยบ่อยาก <laughs>
น้ำไข่น้ำหยังไปไป
ตอมกินกบเป็นวะ
โอ้ยตัวกันมักกบส่วน
มากินกบติ
ปนอยากปน
จากคนล่ะ
เรื่องเป็นป่ะ
มือหนักปนเลยบ่
มึงได้กินอึ่งเป็นป่ะ
เออมื้อหน้าสิป่น
กินกบว่าเป็นตะวันมันแสบ
ฮะ
ปนกบ
กินกบบ่เป็นแต่ว่ามันแซ่บได้จั่งใด
ตอนไข่บ่น่ะลูก นะ ปิ้งแซ่บอยู่นี่อืม
มื้อแลงกินป่น อีพ่อสิป่นให้กิน
กบเราได้เจ็ดตัว
กินปนกบ
เจ็ดแปดตัวพู้นล่ะเนาะครับ คุบบ่ทันหลาย
มื้อแลงกินป่นกบ
กบทางบ้านค่อนข้างแคะ
แม่เฮ็ดแบบตะกี้ พี่ตาพี่ตาลเกลียดกบ
หือ
พี่ตาลเกลียดกบ
พี่ตาลเกลียดกบ
พี่ตาเจ็ดกบ
ตอมมักกิน
แต่ว่าเอาตอมมักกบ พอดีอะจะได้กินได้เจ้าของ
แต่ว่าถ้ามักทุเรียนอะ
แต่กี้มักทุเรียนบัดเซามักทุเรียนติ
สำหรับมื้อนี้เนาะต้องฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ เต้ยบ้านนอกขอลาไปก่อน สวัสดีครับ